ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองผู้อำนวยการศิรานีนิธิเดชครับรองผู้จัดการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองน้ำใสครับขอเสียงปรบมือให้ท่านครับ ตองตรง ครับต่อไปขอเชิญท่านประธานได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ขอเรียนเชิญคณะครูและผู้กำกับ ด้านหน้าเลยนะครับมาเราจะร่วมกันกล่าวคำถวายราชสดุดีโดยพร้อมเพรียงกันครับ ถอดหมวก พนมมืออัตโนมัติเลยครับ ขยับมาด้านนี้ก็ได้ครับขยับมาด้านนี้ก็ได้ เตรียมถวายราชสดุดีนั่ง เชื้อไทย เราเคารพ แด่พระองค์ พระองค์ศรี พระบาทมงกุฎลา จอมนารี ทรงปราณีออกเลือกลูกเสือมา ทรงอุตสา อบรมบ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สร้างกิจวิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทร์ พระอาทิตย์ประดิษฐ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบสมสมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทใน ดวงหทัยทวยราชไม่คลา เอ่ย ลุก สวมหมวก
ทบทวนคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ มือลง ครับขอขอบคุณคณะผู้กำกับอย่างสูงครับ เชิญพักก่อนนะครับลูกเสือเนตรนารีครับเดี๋ยวเราจะต้องไปทำพิธีปิด หน้าเสาธงเมื่อเช้าเข้าแถวตรงไหน ยืนตรงนั้นนะครับ ลูกเสือ
ซ้ายหัน เดินหน้าสองเก้าครับ เดินหน้าสองเก้า เดินครับ เดินครับ เก้าสิครับเก้า เดินครับ
อ่ากลับเข้าที่ก่อนครับแล้วค่อยไปแยกเชือกธงครับ ถือหมวกให้ดี
กองเคารพธงชาติ ร้องเพลงครับ
ดูระยะห่าง
ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ นวล ด้วย สมัคคี ไทย สงบ แต่จะลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ไม่รู้ดี เรือนทุกใจเป็นสาร ถ้าลงปฏิจะให้เขาเวทให้ดู
หมู่บริการนำสวดมนต์
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนามามิ
สวมหมวก สวมหมวกแล้วกลับมาอยู่ท่าตรงครับ
มาเข้าค่ายพักแรมกัน วันทั้งวันสนุกสนาน มีทั้งเพลงเกมการงานเล่นเรียนสัมพันธ์กันไปหญิงชายเราใจเบิกบาน ทักษะลูกเสือผจญภัย เล่นรอบกองไฟเดินทางไกลบุกป่า พัฒนาลูกค้าแห่งตนมุ่งมั่นฝึกฝนเพื่อเป็นพลเมืองดี มาเข้าค่ายพักแรมกัน วันทั้งวันสนุกสนาน มีทั้งเพลงเกมการงานเล่นเรียนสัมพันธ์กันไปหญิงชายเราใจเบิกบาน